สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Backstage Moment เย้
พี่รู้ไหมว่าอันเนี้ยเป็น The Nun ใช่ปะแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเป็น The นี่
ยามิยามิคือเพื่อน
ต้องถาม
เธอเป็นเพื่อนฉันไหม
เลยเนาะ
ถ้าเขาอยากให้หนูเป็นหนูก็จะเป็นค่ะ
อันนี้แม่นาคเวอร์ชันไหน
เวอร์ชันโดนพี่มากซ้อมมาค่ะ พี่มากซ้อมอยู่บ้านนี่แหละค่ะ เจ็บมากเลย
ซ้อมเต้นเหรอ
เออซ้อม อย่า
จริงเหรอมันเต้นเหรอ
อะไรวะ
น่าเกลียดอะตอนนี้กำลังทำผมนะคะ ก็เป็นมิกุที่ตัดผมสั้นแล้วไงก็รำคาญอะผมยาวเลยทั้งปีเหรอ
ฮาโลวีน
Hey Georgie Hey Mickey
ผมมิกกี้เมาส์
สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์ขอสัมภาษณ์คุณคิโอพัตตาหน่อยค่ะ
ฟังไทยไม่รู้เรื่อง
เออนี่เคยอีชัวตรงเหมือนมา
แตงอาแตงอาแตงอา
เออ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 
แตงอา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 อย่าอย่าออกเสียงพยัญชนะให้ออกเสียงเป็นออ่างทั้งหมดค่ะเนี่ยจินตลาคนต่อไปนะคะ อาจเป็นคุณก็ได้ เอาเทคนิคไปใช้ดูนะคะ
สวัสดีค่ะ ใครอยากได้รอยช้ำเดี๋ยวหนูแต่งให้ แบบแต่งเงี้ยนะ
อันนี้ชุดฮาโลวีน
ก็ผีจีนไงเดี๋ยวก่อนสิโอ้โหมันมีอุปกรณ์อยู่ตั้งแยะเลยเนี่ยหมดยัง
อันนี้เป็นผีอะไร
เป็นคลีโอพัทราค่ะ เป็นผีอียิปต์
จะเป็นผีที่รวยค่ะดูทองแล้วเส้นเบลเริ่มขนาดนี้
แท้ไหม
แท้แท้ปลอมแท้แท้เลยเนี่ย
หนูเป็นหมา ใช่วันนี้เป็นโคโตยุกิซังเวอร์ชันผู้หญิงใน Silent Hill F ไง
จิ้งจอกฮาร์เวอร์
แล้วหรือจะเป็นใครอ่ะ
พยาบาลค่ะ แต่สวยเกิน
ก็เหมาะนะซิดๆตอนนี้หรือนี่คือ complete แล้ว
ลุคนี้เลย
complete แล้ว
น้องเจนแต่งเป็นฆาตกรนะ The Bird
นก
ไม่ใช่ The Bird
Angry Bird เหรอ Happy Bird
Happy Bird ก็เป็นพี่เบิร์ดไงที่ happy
เป็นวันที่พวกเราทำทำ stage ได้ดีนะคะ ก็จะได้ Happy Bird แต่ถ้าวันไหนที่ทำได้ไม่ค่อยดีอาจจะเป็น Angry Bird แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กินข้าวเนี่ย ก็จะเป็น Hungry พี่เบิร์ดจริงพี่เบิร์ดไม่ค่อยโกรธ
เตือนแล้วนะว่า อย่าให้พี่เบิร์ดโกรธเด็ดขาด
อันนี้เป็นผีอะไรคะ
เป็นผีเจ้าสาวค่ะ
ไหนเจ้าบ่าว
เขาไม่มีก็เลย คือรู้สึกว่าก่อนตายอะแต่งชุดเจ้าสาวสักครั้งหนึ่งก็เลยเออ
จริงๆแล้วลิสาแต่งเป็นแดร็กคูล่า Monster High
ต้องมีเขี้ยวแล้วเปล่า
ใช่อยากอยากโดนกัดไหมล่ะ
มาเลยค่ะ ได้ทุกเมื่ออ้าวเกเฉยเลย
Hey Georgie
อยากกินแขนเด็ก
我爱你，你爱我吗？เฮ้ยตะกร้องว่าอีเก มันโผล่มาจากเก อุ้ย ไปดีกว่า คนนี้ก็มาทวงที่งานแต่งงานว่าแบบ นี่เธอแย่งฉันใช่ไหม
หนูเป็นแม่ชีต่างหาก
ออกมาสวด
สวดส่งให้เขานะใคร
ติดสมุดต้องมีสมุด
พี่รู้ไหมว่า อันเนี้ยเป็น The Nun ใช่ปะแต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเป็น The นี่ นู่นคือทางออกที่หนูควรจะไปอะ
ไปดีกว่า
ผีอะไร
ไดโนเสาร์ผีไดโนเสาร์
ในหัวยังงงกับเดนนี่เดนนั่นเดนโนนอยู่
ใช่ไหมมุกคลาสสิก
จะยินฉันบอกเธอไหมว่าคนคนนี้รักเธอนี่ไงคำว่ารัก ที่เธอรอฟัง ใจยินไหม
อย่าลืมสวดมนต์ภาวนากันนะคะโอเนกาอิชิมัส Make it boom. Make it happen. เข้าได้นะคะ สามารถพูดสโลแกนได้แม้จะเก่าแค่ไหน ก็ไม่มีดราม่า ไม่เข้มข้นเราไม่นอน แล้วก็กระโดดบนเตียง ไม่เข้มข้น
ตัวอย่างคนที่ไม่มีเพื่อนนะเล่นคนเดียว
ตัวเองมีเพื่อนบ้างมั้ง
มี
เธอก็มีเพื่อนค่ะยามียามีคือเพื่อน เธอเป็นเพื่อนฉันไหม
เลยเนาะ
ถ้าเขาอยากให้หนูเป็นหนูก็จะเป็นค่ะ
แปลว่าเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับฮารุอะ
เขาบอกว่าไม่อยากเป็นเพื่อนกับฮารุแปลว่าเขาอยากเป็นอย่างอื่นค่ะ
เธออยากเป็นอย่างอื่นกับฉันใช่ไหม
อยากเป็น
เธอบอกว่าเธอเป็นผู้ชาย แต่งตัวเหมือนผู้ชาย เธอบอกเธอเป็นลูก
แวมไพร์ค่ะ เพราะว่ากวางกวางสีน้ำเงินค่ะ น่ารักไหมคะ
แต่มันฮาโลวีนนะ ต้องน่ากลัว
น่ากลัวไหมคะ ว้าว
หนูเป็นผีไทยไหม
น้องปิ่นน่ากลัวทุกปี ไม่ปิ่นเป็นผีอินเตอร์ เป็นคนแบบแต่งได้น่ากลัวทุกปี
ใส่ดังโลด้วยนะ
อันนี้ไม่น่าเวอร์ชันไหน
เวอร์ชันโดนพี่มากซ้อมมาค่ะ
เจ็บมาก ไม่ได้ไปทหารเหรอ
เออพี่มากซ้อมอยู่บ้านนี่แหละค่ะ เจ็บมากเลย
ซ้อมเต้นเหรอ
เออซ้อม ยาโออิซุกิแม่พี่มากชอบยาโออิซุกิ
พิตตี้เป็นผีอะไร
ผี devil ค่ะ จะมาสาบให้ทุกคนเป็นกบ
เขาไม่เป็นผีอะไร
ยังไม่รู้เลยค่ะ ชุดเพิ่งได้เมื่อคืนตอนสี่ แต่เป็นผีอะไรไม่รู้ไว้ดูก่อน เดี๋ยวขอดูแต่งหน้าก่อน
ว่าจะได้ผีอะไร
ใช่เดี๋ยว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 รู้เลย
นี่ก็ผีพยาบาลหรือเปล่า
อัมอุรัสยา
พยาบาลค่ะ เป็นพยาบาลฝรั่ง
ตายด้วยอะไรอ่ะ
ตายด้วยเพราะว่าฉีดยาแล้วเลยมาฉีดตัวเอง แบบคนไข้ระวังนะคะ เอ้า ดิ้นไปหน่อยตาย
หน้าใครคะ
อย่าเรียกฉันว่าแกนะเว้ย
อย่ามาเรียกฉันว่าแก
เราต้องเรียกว่าอะไร
ไม่มันคือบท
เคยดูโฆษณานี้ปะที่แบบอะไรน่ะรีโมทอะ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง six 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 Wi-Fi password ของฉันคือเธอกับเขา
แปลว่าพวกเบียวปีศาจ
เออมันเป็นเดียวซาตานไงแต่รู้ป่ะว่าซาตานอ่ะ มันอ่านว่าซานต้าได้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่คิดเอง
Jingle bell Jingle bell Jingle bell
อย่าอีกแล้ว It's a love shot นะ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 
โดเรโจเรโจยาเฮ
โบริบุรีชอลม บุรีสังลังเฮ บุรีชอลม six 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 ไวไพพาของฉัน
เกาหลี
เกาหลีเกาหลี
ว่าอีไพ
ไวพามิงนะมิงนะมิงนะออนตะเล็กตะคุงเดลุมุสกีตุปักเตกิฮัมดาเลงกะฮือเดลูอังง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 ังโตเตโมไดสกิดูละเอมองอึงมองอึง
มองอันนี้
มองอึ่งโอ้ยเล่เหมือนต้มอึ่งอะไอที่ท่าเนี้ยร้องว่าอะไรนะภายใต้แม่น้ำแสนไกล
หายไปไม่น่าแฟนกัน
สมัยสมัยเรียนสมัยเรียนเพลงกับป่าค่ะ พี่โน พี่โนบูลลี่หนูว่าเต้นเหมือนอึ่งเหมือนต้มอึ่ง
อึ่งไข่ เพราะว่าไม่คือตอนแรกอะ blocking มันไม่ได้
น้องเธอมีปัญหาอะไรกับฉันหลายทีแล้วอ่ะบล็อก blocking
ตอนแรกตอนแรก blocking อะไม่ได้เป็นแบบแบบแบบ final นี้ มันเป็นอีกบล็อกหนึ่งไงที่เธอหันหน้าแล้วก็แบบ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ทำท่านี้ แล้วมา B-box แต่ว่าจะพูดเลยนะคะว่าพี่พันธุ์อะ
ตืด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  ยามยามยามเนี่ย TikTok ยุคโควิดไง
เอ้ยได้ได้ยาม
นี่อันนี้อมดาลเลฉันชอบอันนี้มากเลยอมดาลเล มันแก่มาก
มองอะไรวะ
น่าเกลียดอ่ะ
กินเข้าไปก็แย่ละสิ
แต่มาโนมีบุรุษ Make me sweat, make me ตุ้ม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  make me lose my breath, make me water.
วินวินเป็นผีมา
คนแต่งไม่เป็นอ่ะ
ได้แล้ว
แล้วแต่งหน้าอะไรแต่งยังไง
อายไลเนอร์นิดหน่อย
พี่ไมเมย์พี่ไมเมย์ต้องต้องมีเรื่อง
วันนี้พี่พี่บอยแต่งเป็นตัวอะไรอะ
ฮะ เป็น Doppelganger Doppelganger
พูดพูดกับแฟนคลับเลยค่ะว่า Happy Halloween นะ
Happy Halloween นะ
ตอนนี้กำลังทำผมนะคะ ก็เป็นมิกุที่ตัดผมสั้นแล้วไงก็รำคาญอ่ะ ผมยาวเลยทั้งปีเหรอ
วิน
ฮาโลวีน
หนักว่ะอ๋อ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 เฮ้ย ใจเย็นๆนะหมุนให้มันตามนี่หน่อย ดื้อจังเลยอ่ะ ขนาดไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยยังดูเหมือนเป็นเกย์กันจนได้เลยนะคะ มาริโอสาวเป็นไง
หัวโปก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  ลงไม่ได้แล้วล่ะ
มาริโอสาวเป็นไงบ้าง
หกปัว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 
ใครทำตัวไม่ดีทำต่อไปค่ะอ้าวหนูเป็นฆาตกรไงต้องทำตัวไม่ดีสิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ ค่ะอะไรการเลยนะคะพี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Backstage Moment เย้และนี่คือ Backstage นะคะ ไหนดูหน้าชึบชึบไปสิอ๋อ นี่ วันนี้เราอยู่กับคุณคีโอพัตตานะคะ ขอสัมภาษณ์คุณคีโอพัตตาหน่อยค่ะ
ฟังไทยไม่รู้เรื่อง
เออ你可以说中文吗
หนูรู้สึกว่าเติมแล้วน่ากลัวกว่าเดิมหนูชอบมาก
อันนี้จริงๆคือนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วรถเผื่อความความเสร็จแล้วหน้าก็เลยถลายตรงนี้แล้วก็ไปชนกับกิ่งไม้บาด
โอ้ยไม้บาดปาก
ส่วนหนูโผล่มาจากท่อไม่มีอะไรหรอกโผล่มาจากท่อแล้วก็ทำให้รถพี่แพรคว่ำเฮ้ยจอร์จี้
เฮ้ยมิกกี้
ผมมิกกี้เมาส์สวัสดีครับผมมิกกี้เมาส์มีผีอย่างนี้ในบ้านสนุกนะเอาจริงๆอยากมีมากอยากอยากเลี้ยงไว้สักตัวนึงเอาแบบเนี้ย
แบบนี้เหรอ
เออจะจะได้ไม่เงียบ ไม่เผื่อแบบลด volume ได้ไหนลองไหนลอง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 เดี๋ยวลด volume
ก็จะมาเดินสนใจกันเสือกันไอล่ารู้ไหม เวลาบริการจับปืนอ่ะ แปลว่ามีคนต้องรอด แต่ถ้ามือปืนจับปืนอ่ะ แปลว่ามีคนต้องตาย เวลาพี่เห็นพวกมันไปยุ่งกับไอล่าทีไรอ่ะ พี่อยากจะเป็นมือปืนขึ้นมาจริง
อย่าพี่ตะวัน อย่านะ
น้องเธอน้องเธอ
อุ้ยถ่ายอยู่เหรอ
หลอกไว้ที่เธอพูดมาไม่จริงหรอกฉันยอมให้เธอหลอกเชื่อทุกคำทุกคำที่เธอบอกนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กิจกรรมของเราก็หมดแล้วนะคะ
มันได้เลย
อุ้ยสะใจชะมัด
เข้ามาอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เลิกกิจกรรมแล้ว Catsonic
อันนี้เขาต้องยืนดักตรงนี้เหรอพี่ ต้องยืน
สนุกมากๆเลยฮาโลวีนปีนี้ก็คือเลิศ
มันหลบได้แล้วพี่ให้ออกมาดิ
แล้วพอพี่พอพี่แห่ปุ๊บใช่ไหมเขาแห่ปุ๊บแล้วพี่ก็แพนมาหาหนูที่มองเขาอยู่
โอเคโอเค
อ่า
ว้าว
รอรออยู่นี่
เพื่อนหน้าวีนต้องมีคนที่เป็นหน้าเต้าหู้
เฮ้ยฉันคือหน้าวีนถูกปะเฮ้ยเคยเปิดเปิดให้หมดนะไอ้เฮ้ยกวางทำไมถึงทำแบบนี้วะ บอกแล้วไม่อยากทำอย่างเงี้ยตอนนี้ไง
เฮ้ยกายมันโคตรหนา
ให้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 เอาโพสต์ไปโพสต์ไปโพสต์ไป
ขับไปดัง
ขบเด้งขบเด้งขบเด้ง
ขับไปเด้ง
หนูไม่รู้จักคนเมื่อกี้อะค่ะ ไม่รู้จัก
ชวนเพิร์ดจิ
ไม่รู้จักคนข้างหลังเรารู้จักไหม
ปกติแล้วยามียามีเป็นวงที่ปกติอะค่ะ อันนี้ไม่รู้พวกเราไม่เหมือนกันค่ะ
เราขรึม
เราขรึม
เราเท่เรานิ่ง
เราไม่ไหวติง
ไม่พริ้วไหว
ว่าเราหนักแน่น
แล้วนั่นที่เราไหม
ไม่ใช่
ต้องการนี่หรือเปล่าต้องการนี่แหละเขาบอกว่าพี่พันร้องเพลงแตงโมเก่ง
แตงโอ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 อ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าออกเสียงพยัญชนะให้ออกเสียงเป็นออ่างทั้งหมดค่ะ แต่แต่แต่ว่าคำแรกอ่ะให้ออกเสียงพยัญชนะได้แค่คำแรกนะแตงโอแตงแตงโอ
อย่าไปเลย
ไม่แต่แตงโอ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 
แตงโอแตงโอแตงโอ
แตงโอหรืออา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 
แตงโอแตงโอหวาน
ไม่หวานอ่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 าน
อ่าน
เออแออแอออแออหรือออาอาอา
แตงโอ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 แล้วก็เอออ่า
เผลอๆเหมือนกันรู้อ่ะว่าเนี่ยจินตลาคนต่อไปนะคะ อาจเป็นคุณก็ได้ เอาเทคนิคไปใช้ดูนะคะ
ไหนไหนไหนลองเป็นตี้เจนดู ว่าไงคะน้องเจนนี่
แล้ววันนี้จบแล้วนะคะกับงาน Catsolute เอ้ย Cat อะไรนะ จะบอกว่า Catsolute หรือ Catsonic เอาใหม่หนึ่งสองสาม Catsonic Halloween Party นะคะ ในปีนี้ก็ทุกคนจัดเต็มมากๆสำหรับวันนี้พวกเรา Catsolute ขอบคุณค่ะ
หลอนๆเลยนะ